วันนี้เราจะพาน้องเบอร์รี่นะครับมา รีวิวปืน อย่างนี้
ยังไง โอเค
อันนี้ที่น้องถือนะครับคือ M16 อันนี้อาก้านะคนส่วนใหญ่มักจะบอกว่า อาก้ามีข้อดีกว่า M16 นะครับผมเพราะอะไรครับเพราะอาก้ามันมีความทนทานความทรหดเวลาใช้ในป่าจมโคลนจมทราย ขึ้นมากระชากยิงได้ต่อนะครับผมแต่ M16 นี่ติดฝุ่นติดโคลนอะไรนิดหน่อยเนี่ยติดขัดยิงไม่ออก ต้องบำรุงรักษาบ่อยเนี่ยคือข้อดีข้อเสียนะครับผม แต่ข้อดีของ M16 ก็คือว่า ยิงได้แม่นยำกว่านะครับผมแต่ว่ามันห่างกันนิดเดียวเองมันแค่ไม่กี่เซนคือเหมือนกับว่า เล็งหน้าอกอาจจะมาโดนท้องอะไรเงี้ยมันก็ตายเหมือนกันนะครับตายเหมือนกัน คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าอาก้าดีกว่าเวลาสู้รบเวลาเลือกใช้งานขอเลือกอาก้าอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ผมอาจจะเป็นช่องแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นเท่าที่ไปศึกษาดูช่องอื่นมาเนี่ย ไม่เคยมีใครพูดถึงข้อดีของ M16 ข้อนี้มาก่อนนะครับผม M16 ในมุมมองของผมเนี่ยก็คือว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรรู้ไหม น้ำหนักมันเบากว่านะอันนี้ไม่เคยมี influ creator คนไหนพูดถึงเลย M16 น้ำหนักเบานะครับอาก้ามีความหนักกว่า อ่ะ เมอรี่ลองถือสองกระบอกเลย ถือสองข้างอ่ะ อันนี้มันจะ
นี่หนักกว่า
รู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองอีกอันนึง
รู้สึก เลยอ่ะ
อ่ะถ้าลองเป็นอาก้าเหล็กนี่จะชัดเจนมาก อ่ะอันไหนหนักกว่าลองถือ
<laughs>
อย่างเงี้ย
ยกเลย
อันไหนเบากว่า
อันนี้มากกว่า
อันนี้ยกแทบไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยคืออาก้าเหล็กนะครับผม
ใช่ โอ้
จะเห็นข้อแตกต่างนะครับผม ฉะนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะตอบไม่เหมือนคนอื่นในประเทศเลยผมจะบอกว่าถ้าเป็นภารกิจที่ลาดตระเวนเดินป่าเดินเขาเนี่ยผมขอเลือก M16 ครับเพราะน้ำหนักมันเบาคนที่เคยฝึกทหารฝึกรบมาเนี่ยเราจะรู้เพราะว่าอะไรครับ ในภารกิจจริงๆเนี่ยมันต้องแบกเป้แบกสัมภาระอะไรขึ้นหลังสารพัดเลย เดินเนี่ย ระยะปลายทางเนี่ยเราแทบจะเรียกว่าจะเคว้งรองเท้าทิ้งถอดเสื้อผ้าทิ้งได้เลยเพราะว่ามันเหนื่อยแทบใจจะขาดอะไรเงี้ยนะครับผมคนที่เคยสัมผัสอารมณ์นั้นน่าจะเข้าใจดีเราอยากจะเอาทุกอย่างที่มันเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นขอเลือก M16 ครับเพราะว่าอาก้านี่ถ้าไปภารกิจลาดตระเวนขึ้นเขาลงห้วยนี่ลิ้นห้อยเลยนะครับผมวันนี้นะครับจะให้น้องเมอรี่นะครับ มายิงปืนอาก้านะจะให้เมอรี่เลือกว่าจะใช้อาก้าเหล็กหรืออาก้าไม้
เอาไม้ก่อนดีกว่า
อาก้าไม้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่เข้าสองเลยนะครับ บางอันก็โดนถักๆเฉียดๆนะครับไม่เข้า นี่ครับเฉียดๆนี่เข้าครับทะลุ เรดบู โดนข้างล่าง อันนี้เราจะมาทดสอบดูนะครับว่าระหว่างกระป๋องทั้ง3แบบ กระป๋องเปล่าไม่มีน้ำกับแบบมีน้ำเปิดฝากับแบบ กระป๋องใหม่ยังไม่ได้เปิดฝาเลยนะครับว่าอันไหนมันจะทะลุได้ดีกว่ากันนะครับผมอันนี้ AK74 นะครับอันนี้พัฒนามาจาก AK47 มันจะต่างกันแค่ตัวแมกกาซีนนะครับผมตัว AK47 มันจะมีความโค้งมากกว่า เป็นไงบ้างครับ กระป๋องที่3นะครับก็จะแตกต่างกันอันอื่นนะครับก็คือระเบิดตุ่มเลยนะครับผม